สวัสดีนักเรียนชายที่สุดหล่อ สวัสดีนักเรียนหญิงที่สุดเซ็กซี่ สวัสดีตุ๊ดที่สุดสยอง ไหนใครไม่ได้มายกมือขึ้นครับ มีคนไม่ได้มาเหรอครับ มาด้วยนะครับ ไหนเพื่อความแน่ใจใครยังมีชีวิตอยู่ยกมือให้ดูสูงครับ ใครเสียชีวิตแล้วมือลง เอาไม่เอามือลงมือลงลง โอเคแสดงว่าทุกคนยังมีชีวิตอยู่มือลงได้ครับผมตกลงมาครบทุกคนเนาะ มีใครที่มาฟังแล้ววันนี้ ไม่ไหวเลยบอกอาจารย์ครับพี่ครับไม่ไหวแล้วตั้งใจจะเสียชีวิตมีไหมครับ อ๋อมีนะครับถ้าไม่ไหวจริงๆแล้วจะเสียชีวิตวันนี้ทางวัดมีโปรโมชั่นสวดฟรีให้ตลอดงานศพนะครับ วันนี้สองเท้าของเราก้าวเดินเข้ามาในวัดแห่งนี้แล้วสามารถเดินกลับออกไปได้ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเราถูกแบกถูกหามเข้ามาในนี้ เราจะไม่มีโอกาสได้เดินออกไปที่เรามาอบรมวันนี้มุ่งเน้นมากเลยไม่ว่าจะเป็นคุณครูเองหรือพระอาจารย์เองต่างมุ่งเน้นให้พวกเราเป็นคน ไม่ได้ยินเลยเป็นคน มุ่งเน้นสั่งสอนมาอบรมกัน2 วัน 3 วันอยากให้พวกเราเป็นคน เป็นนักเรียนที่ เป็นลูกที่เป็นเยาวชนที่เป็นพลเมืองที่แล้วเราจะโชค แล้วเราจะไม่ตาย ฮะ เราจะไม่ตายอะไรครับ เราจะไม่ตายไปจากความดีนั่นเองนะครับ ร่างกายของเราชีวิตจิตใจของเราแล้วก็เลือดเนื้อของเราที่เราเรียกรวมๆกันว่ามนุษย์นั้นมันคือความมหัศจรรย์ที่สุดในโลกยิ่งกว่าสถาปัตยกรรมใดๆนะ แล้วเราก็มีกันแค่เพียงคนละหนึ่งชีวิตไม่มีอายุสำรองไม่มีอะไรชีวิตหากเราทำชีวิตนี้หล่นหายก่อนถึงจุดมุ่งหมายปลายทางก็น่าเสียดายที่ครั้งหนึ่งเราได้เกิดมา สิ่งที่ทำงานเลยไม่เคยได้หยุดเลยคืออะไรครับ เนี่ยตรงนี้คืออะไรครับ นี่ครับ ฮะ หัวใจก็ถูกแล้วเขาทำงานเนี่ยปุ๊บ บีบ เพื่อที่จะสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายตลอดเวลาบีบคายบีบคายบีบคายไม่เคยได้พักไม่เคยได้หยุดเลยคิดว่าเขาเหนื่อยไหม คิดว่าเขาเหนื่อยไหม
เหนื่อยเหนื่อย
สงสารเขาไหม
สงสารครับ
ให้เขาหยุดไหม
ไม่
<laughs> ให้เขาหยุดไหม เพราะฉะนั้นเรื่องของหัวใจเขาทำงานโดยไม่เคยได้หยุดเลยแต่ จิตใจของเราเนี่ยให้เขาหยุดบ้าง ให้เขามีสมาธิให้เขามีสติบ้างสมาธิเนี่ยมันคือสภาวะที่จิตของเราได้พักผ่อน สติคือสภาวะที่จิตของเราได้ทำงานฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากตอบไปชื่นใจหน่อย เหนื่อยอะไรก็เหนื่อยได้แต่อย่าเหนื่อย
ใจครับ
อุ้ยเก่งมากตอบพร้อมๆกันเหนื่อยอะไรก็เหนื่อยได้แต่อย่าเหนื่อย เหนื่อยอะไรก็เหนื่อยได้แต่อย่าเหนื่อย ฝืนอะไรก็ฝืนได้แต่อย่าฝืน ครับอะไรก็ครับได้แต่อย่าครับ เพลียอะไรก็เพลียได้แต่อย่าเพลีย หายอะไรก็หายได้แต่อย่าหาย อย่าใจหายนั่นเองนั่งหลังตรงๆ